เกิดอะไรขึ้น ทำไมปิดแผลแล้วยังติดเชื้ออยู่แบบนี้
เราก็ไม่รู้อ่ะทำยังไงดีอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะเชื้อดื้อยาแน่เลย งั้นเราขอนำเสนอ สวัสดีค่ะ พวกเรานักสู้วันจันทร์ วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมทางการแพทย์ที่มีชื่อว่าผ้าปิดแผลยับยั้งเชื้อดื้อยา หรือ Anti-เอ เอ็ม อาร์ Enzyme Pad ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อลดปัญหาการติดเชื้อหลังผ่าตัด และลดการใช้ยาปฏิชีวนะเกินความจำเป็นค่ะ ในปัจจุบันเชื้อดื้อยาหรือ เอ เอ็ม อาร์ Antimicrobial Resistance เป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลก ผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดหรือมีบาดแผลลึก มักจะมีโอกาสเสี่ยงการติดเชื้อสูง และหมอจะใช้ยาปฏิชีวนะเป็นหลัก ซึ่งถ้ายิ่งใช้มากก็จะยิ่งเร่งเชื้อให้ดื้อยาเร็วขึ้นค่ะ ผลกระทบที่ตามมาก็คือจะทำให้การรักษานั้นยากขึ้น อาจจะต้องใช้ยาที่รุนแรงขึ้น หรือบางรายอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนมากขึ้นค่ะ เพราะเหตุนี้พวกเราจึงอยากพัฒนาผ้าปิดแผลที่สามารถยับยั้งเชื้อได้เอง โดยไม่ต้องเพิ่มการใช้ยาค่ะ
ผ้าปิดแผลนี้นะคะไม่ใช่ผ้าปิดแผลธรรมดา แต่ถูกเคลือบด้วยเอนไซม์ที่สามารถช่วยย่อยสลายผนังเซลล์แบคทีเรียได้ มีชื่อว่าไลซินเอนไซม์ค่ะ โดยมีวิจัยในต่างประเทศนะคะ ยืนยันว่าเอนไซม์นี้เนี่ยสามารถช่วยย่อยสลายผนังเซลล์แบคทีเรียกันบูดและกันบวมได้จริง โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่ดื้อยา เช่น เอ็ม อาร์ เอส เอ โดยไม่ทำลายเซลล์มนุษย์ค่ะ
ซึ่งแนวคิดของนวัตกรรมแล้วนะคะ เมื่อปิดผ้าปิดแผล เอนไซม์จะไม่ถูกปล่อยออกมาทันที แต่เมื่อแผลมีน้ำเหลืองหรือชื้นขึ้นมา ไมโครแคปซูลจะถูกเปิดออก และปล่อยเอนไซม์ออกมา เมื่อเอนไซม์แตะเชื้อ จะทำลายผนังเซลล์ของแบคทีเรียทันที ช่วยลดภาระของยาปฏิชีวนะ ลดโอกาสติดเชื้อดื้อยา และลดภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัดค่ะ
สรุปนะคะก็คือ นวัตกรรม Anti เอ เอ็ม อาร์ Enzyme Pad ของเราช่วยลดการติดเชื้อได้ตั้งแต่สัมผัสแรกของแผล โดยใช้พลังจากเอนไซม์ไม่ใช่ยาปฏิชีวนะ จึงช่วยลดปัญหาเชื้อดื้อยาได้ในระยะยาว และช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวเร็วขึ้น ปลอดภัยขึ้น นี่คือนวัตกรรมที่ตั้งใจทำเพื่อให้การรักษาผู้ป่วยหลังผ่าตัดมีประสิทธิภาพมากขึ้น และตอบโจทย์ปัญหา เอ เอ็ม เอ ที่กำลังเป็นปัญหาระดับโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ